มีรูปภาพด้วยนะคะ จากคุณซีนะคะ เท้าของคุณย่าที่บ้านเป็นแบบนี้ มีวิธีทำให้หายไหมครับ วิธีแบบพื้นบ้าน ไม่กล้าเข้าโรงพยาบาล แกอายุจะ 90 ครับ ค่ะ อันนี้ค่ะ จะเป็นเหมือนเป็นก้อนเนื้อนะคะ ขึ้นมาระหว่าง นิ้วโป้งเท้านะคะ กับนิ้วชี้นะคะ ค่ะ ไม่ทราบว่าท่านใดพอจะมีความรู้เกี่ยวกับเนื้องอกประมาณนี้บ้างคะ เชิญเลยนะคะ
เนื่องจากอายุ 90 แล้วเนาะ การดูแลก็คือดูแล ตามศาสตร์ของเราเนี่ย ถ้ามันเป็นลักษณะนี้เราก็จะใช้การพอกนะคะ การพอกแล้วก็ดูอะค่ะว่าพอกแล้ว สังเกตดูว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าไอ อันนี้มันก็คือ ที่ดูไม่ถนัดอะว่าเป็นน้ำใสหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยไม่แน่ใจหรือว่าเป็นเนื้องอกเฉยๆที่ดูไม่ถนัดนะ แต่ถ้าเป็นลักษณะว่าเนื้องอกก็น่าจะเอาลองพอกดูอะค่ะ เพื่อ เขาดึงความร้อน คือมองไกลๆมันเหมือนใสๆไงก็เลยไม่แน่ใจว่าเป็นตุ่มน้ำหรือเปล่า ค่ะเมย์มีอะไรแนะนำไหมคะ
เป็นนูน เป็นนูนขึ้นมาค่ะพี่หมูเป็นกลมๆแล้วก็นูนขึ้นมาค่ะ
ค่ะเหมือน ค่ะเหมือนเป็นก้อนเนื้อเนาะถ้ามองอย่างนี้เหมือนเป็นก้อน
เหมือนเป็นก้อนเนื้อแต่ว่าเหมือนกับเขาเป่งเป่งเหมือนกับโดนความร้อนเยอะค่ะ
อ่า ค่ะ ก
ขอโอ็กาสแชร์ได้ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ อย่างเคสนี้แบบเนี้ยค่ะไอเนื้องอกแบบเนี้ยค่ะ สมัยก่อนที่ตอนที่ในค่ายค่ะชาวค่ายที่เขามีปัญหาพวกเนื้องอกต่างๆไม่ว่าตรงจุดไหนอะค่ะไอตัววิธีพอกเนี่ยค่ะ มันช่วยทำให้ เนื้องอกอะค่ะมันเล็กลงได้ นะคะไม่ว่าจะตรงจุดไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันเล็กลงได้แต่ว่าเราก็ต้องปรับสมดุลด้วยยา9เม็ดด้วยนะคะมีการทำดีท็อกด้วยแล้วอายุท่าน90แล้วไม่รู้ท่านจะยอมให้เรา ทำดีท็อกหรือเปล่าเนาะ ก็อาจจะทานพืชจืดสบายเป็นหลักแล้วกันนะคะแล้วก็ปรับสมดุลนะคะใช้วิธีการปรับสมดุลท่านนะคะแล้วก็ลองวิธีพอกค่ะพอกอาจจะพอกวันละมากกว่า1ครั้งก็ได้นะคะ ก็น่าจะเล็กลงได้เพราะดูจาก มันยังเล็กๆอยู่อะค่ะมันยังเด็กอยู่อะค่ะดูแล้วมันยังน่าจะลองบำรุงรักษาดูน่าจะได้ <laughs> ค่ะ
ค่ะ คืออยู่ในง่ามเท้าด้วยนะก็เลยรู้สึกจะรำคาญแล้วก็เดินลำบากก็มีวิธีอีกอย่างหนึ่งก็คือการแช่มือแช่เท้าเนี่ยค่ะ
ใช่ใช่ แก้
ก็ลองดูว่าแช่ร้อนหรือแช่เย็นดีก็ดูที่ความสบายค่ะ